สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับในงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ หลังจากที่หวยลาวพัฒนาออกไป เจ็ดหกหนึ่งหกสองสอง นะครับ ผลประกอบการในช่องนะครับที่ลงให้ท่านผู้ชมไป เอฟ ซี ไปนะครับ ปรากฏว่า ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับแต่ว่า พอมาปะทะกันแล้วเขาแยกกันไปนะครับแยกกันไป แยกกันไปอย่างไรนะครับ สูตรที่ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง มีหนึ่งมีสองนะครับหนึ่งนี้ไปไปล่างด้วยนะครับหนึ่งไปล่างด้วย หนึ่งไปล่าง สองมาบนมาเบิ้ลนะครับสอง สองนะครับ สูตรอีกสูตรสูตรลับก็มาที่หนึ่งนะครับหนึ่งก็มานะครับก็มาทั้ง สองสูตรนั่นแหละแต่ว่า พอจับคู่กันแล้วมาด้วยกันไม่ได้เขาแยกกันไปนะครับตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่าง นะครับ ก็ทำให้เราไม่เข้านะครับถือว่าไม่เข้าก็แล้วกันนะครับ มีใกล้เคียงสุดที่คือศูนย์ สอง หนึ่ง สองนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ให้หลักไว้ถูกแล้วนะครับหลักหน่วยบน ให้ไว้แล้วศูนย์ หนึ่ง สองมาที่สองนะครับ ตัวจับสามตัวหก ศูนย์ สองนะครับก็ ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่โป๊ะชินะครับยังไม่โดนจังๆเต็มๆให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับขออภัย ที่ทำให้ผิดหวังนะครับที่ทำเลขยังไม่เข้าแบบตรงๆให้ท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมก็ต้องขอประทานอภัยในวันนี้นะครับในวันนี้ยังไม่เข้าแบบ ให้ได้ตังค์นะครับเข้าอยู่แต่ไปคนละทางนะครับไปคนละทางตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างนะครับ ต้องขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับในงวดวันจันทร์ในงวดวันจันทร์นะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับตามมารยาทชุมชนนะกฎชุมชนนะครับคำเตือนเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นการคำนวณตัวเลขจากสี่การออกสลากจากการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมเป็นตัวเดินนะครับสูตรเดิมสูตรนี้นะครับ สูตรที่เป็นถือว่าเป็นหน่วยบนก็แล้วกันนะครับก็เน้นที่บนแหละนะครับก็ เน้นให้ทุกครั้งที่ทำคือบนนะครับ บนหน่วยบนในสูตรนี้นะครับ เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง สองก็เอาสองเป็นตัวตั้งนะครับเป็นตัวเดินแต้มนะครับสอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ นะครับ เอาเป็นตัวเดินแต้ม อ่า ก็ไปดู นะครับ สถิติของเขาก็คงจะไม่ดูมากแล้วนะเพราะว่าให้ชมไป งวดวันที่ผ่านมาก็ให้ชมไปแล้วนะครับก็กลับไปดูได้นะครับ ก็มาลงใน ใบนี้ก่อนนะครับ ออกที่เจ็ดหกหนึ่งนะครับเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง สองนะครับก็สองเดินเต็มไปก็สอง สาม สี่นะครับ ก็ยังเข้าที่บนอยู่นะครับก็ยังเข้าที่บนอยู่ก็สองยังเข้าที่หน่วยบนอยู่ ยังเข้าที่หน่วยบนอยู่นะครับในสูตรนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าหาตัวประกบนะครับถ้าท่านผู้ชมมีตัวประกบดีๆ ก็มาจับลองดูนะครับมาจับลองดู นะครับ ในสูตรนี้ ได้แล้วนะครับ ส่วนอีก สูตรหนึ่ง นะครับอีกสูตรหนึ่ง ก็เป็นสูตรลับเช่นเคยนะครับสูตรลับเช่นเคย สูตรลับนี้นะครับ ได้มาที่ โอ้ได้มาที่ เลขมาอย่างนี้นะครับ มาชนกันนะครับสอง สาม สี่ นะครับมาชนกันเลยนะครับมาชนกันเลย เราไปดู สถิติที่เขามาชนกันมันมาไหมนะครับมาชนกันสามตัวเลยนะครับ ขออนุญาตเขียนตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ หนึ่ง หก สอง สองนะครับ มาที่ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นะครับ ชนกันสามตัวเลยมีไหม สถิติเคยมีชนไหมนะครับไปดูก่อนอมีห้า หก เจ็ดนะครับมีห้า หก เจ็ดนี่ ก็มาที่เจ็ด ห้าอยู่นะครับมาห้า หก เจ็ดนี่ห้า หก เจ็ด ชนสามตัว นะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สาม สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก อ่า ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็มาให้อยู่อยู่นะครับ ก็คงจะ ก็คงจะ เอาคู่นี้ไปเหมือนเดิมนะครับก็จะประกบคู่ให้เลยนะครับจับคู่ไว้ให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่า เขาจะมาอีกหรือไม่นะครับเขาจะมาหรือไม่เอา ประกบคู่ให้เลยก็แล้วกันนะครับ สอง สองนะครับ สอง สาม สอง สี่ นะครับ สาม สอง สาม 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 สี่ แล้วก็ สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ อ่าก็ได้แล้ว นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมมีเลขอีกขาหนึ่งอยู่มันจะเป็นหกนะครับสี่ หก แปดเป็นตัวเด่นที่เอามาจับร้อยนะครับอีกฝั่งหนึ่งมาจับร้อย ถ้าเอาตัวนั้นมาจับกับตัวชนของเรา มันก็น่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมไม่ได้จับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ในงวดนี้ก็จะลองเอามาดูก่อนว่า มัน มีโอกาส เป็นไปได้ไหม นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับหาก่อนครับ หาก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเลข ชุดนี้นะครับ สี่ หก สาม ห้า เจ็ด หก แปด สี่ หก แปด สี่ หก แปด พอมาจับเด่นแล้วชนเด่นแล้วจะได้สี่ หก นะครับสี่นี่ อ่าหก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรสี่ได้สามสูตรนะครับ แปดก็มีอยู่สามสูตร สี่ หก แปดเป็นตัวอีกฝั่งหนึ่ง แต่สี่ก็มาชนกับฝั่งนี้นะครับมาชนกับฝั่งนี้ สี่ก็มาชนกับฝั่งนี้ ก็เด่นที่สี่ ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเด่นที่สี่ให้นะครับ เด่นที่สี่นะครับ เด่นที่เลขสี่ สี่อะไร นะครับสี่อะไร เราจะได้เลขสี่ไปชนกับตัวไหนดี นะครับถ้า เขามาที่สี่นะครับอาจจะไม่ขับคู่ในนี้ก็ได้อาจจะไปจับกับ สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด นะครับหรือหก สาม ห้า เจ็ดนั่นแหละนะครับสาม ห้า เจ็ด ก็ได้ นะครับสามก็มีแล้วเหลือห้ากับเจ็ดนะครับ ก็ เป็นว่าจับเพิ่มให้อีกสักคู่หนึ่งสองคู่นะครับ ก็เป็น ห้า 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 สี่ ห้า สี่ สี่ ห้านี่นะครับห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อ่าเจ็ด สี่ บอกว่าเยอะมันไม่เยอะนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้กลับนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้กลับตัวนี้ก็ไม่ได้กลับนะครับมีเลขชนกันตัวนี้ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับนะครับตัวนี้ก็กลับให้แล้วในตัวเองนะครับสามสี่สามก็กลับให้ในตัวเองสองสามสามสองก็กลับให้ในตัวเองนะครับก็ถือว่าตัวเลขมันน้อยชุดกว่าเดิมนะครับก็จับเพิ่มท่านผู้ชมคือห้าสี่กับห้าเจ็ดนะครับอ่าเจ็ดสี่นะครับ ก็เด่นที่สี่เด่นที่สี่นะครับเผื่อว่าเขาเข้าตัวเด่นนะครับเข้าตัวเด่นนี้นะครับเข้าตัวเด่นหรือไม่ก็ห้าสอง ห้าสามนะครับแต่ผมไม่จับเพิ่มนะผมจับแค่ อ่าสี่ตัวเดียว นะครับจับที่สี่ตัวเดียว ท่านผู้ชมถ้าว่าเออทิ้งสองกับสามไม่ได้ก็อาจจะจับสี่ใส่ก็ได้กับห้า ห้าสอง ห้าสามหรือเจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็ จับได้แล้วนะครับ ก็จะจับสามตัวรองให้ท่านผู้ชมดูนะครับจับสามตัวรองให้ดู ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ จะมายังไง ถ้าเข้าที่สี่แล้วนะครับถ้าเข้าที่สี่แล้ว สามห้าเจ็ดอาจจะไปล่างนะครับอาจจะไปล่างก็ได้นะครับก็ คงจะจับเป็น หกสองสี่ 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 หกสี่สอง จะเน้นสี่ที่หน่วยมันตัวเดิมที่เมื่อกี้งวดเมื่อกี้คือสองสองนะครับเน้นตัวนี้นะครับจะเน้นตัวที่สี่สอง ที่มากที่สุดนะครับจะเน้น จะเน้นคู่นี้นะครับจะเน้นคู่นี้ เพราะเลขลาเขาจะชอบย้ำอยู่ที่เดิมนะครับไม่ สิบก็หน่วยก็จะอยู่ที่เดิมมีให้เห็นเรื่อยๆนะครับมีเห็นเรื่อยก็ วันนี้ก็จะเน้นเป็นที่สี่สองนะครับสี่สองตัวนี้ นะครับเป็นตัวย้ำหรือสองสี่นี่แหละนะครับสี่สอง สองสี่ หรือไม่ก็สองสองไปซะเลยนะครับสี่สองสองอย่างนี้ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะเขาชอบตัวเดิมนะครับลาวพัฒนา ก็จะอยู่งั้นนะครับอ่ะก็จับให้เป็นพอเป็นแนวทางเท่านี้ก่อนนะครับจับพอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับถึงเลขเข้าแต่ว่ายังไม่ได้ตังนะครับพอไปคนละทางนะครับไปบนตัวหนึ่งไปล่างสุดหนึ่งนะครับก็ต้องขอประทานอภัย ในเรื่องของตัวเลขด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอท่านผู้ชมถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ